เดี๋ยวเริ่มแรกก่อนขอหน้ากากก่อนเริ่มแรกคือคลายน็อต2ตัวก่อน ขอนิดนึง เริ่มแรกคือคลาย น็อต2ตัวนี้ข้างใต้หน้ากากนี้จะมีน็อต2ตัวอยู่
ใช่ครับตรง
พอคลายน็อต2ตัวนี้ออกปั๊บเนี่ยเราก็งัดออกมาได้เลยโดยที่มันเป็นกิ๊บล็อกเฉยๆอ่างหงายขึ้นมา
ใช่ครับ
เป็นกิ๊บล็อก2ตัวนี้
กิมล็อก
แล้วตัวนี้
ครับ
กิ๊บล็อกคือมันมาจากไหน
มันจะตรงนี้ครับ
จากตรงนี้ครับตัวนี้คือเป็นตัวสวม
ตัวสวมกิมล็อก
ตัวสวมเข้าไปกิ๊บล็อก2ตัว2ตัว ก็จะรื้อชุดสี ของ PCX ตัวใหม่ ต่อไปก็คือเราจะถอดชิลออกตัวนี้ ก็คือจะมีน็อตอยู่1 2แล้วก็3 4เอาชิลออกเป็นขั้นเป็นตอนไปค่อยๆไล่ไปตามลำดับ
ต้องไว้ของเวฟนี่ นี่ครับ คิวครับ
หาว่างเลยดิเก็บ เราลื้อ PCX ชุดหน้าเสร็จแล้วเนี่ยต่อมาเรามารื้อชุดข้าง ชุดข้างเนี่ยคือเราจะรื้อ เอาชุดสีด้านนี้ออกมาแล้วคือมีการรื้อออกมาแล้วก็คือชิ้นส่วนชิ้นนี้ ชุดข้างชิ้นส่วนชิ้นนี้ ช่างน้าถือให้พี่หน่อย ชิ้นส่วนชิ้นนี้จุดประสงค์คือเราต้องการชิ้นส่วนชิ้นนี้ออก เพื่อจะเปลี่ยนชิ้นใหม่ตอนนี้เราออกได้แล้วโดยที่เราเนี่ยรื้ออยู่แค่นี้นะ ที่เห็นก็คือเราจะรื้อชุดสีอยู่แค่นี้เราไม่ได้รื้อไปไหนเลย ข้างท้ายไม่ต้องรื้อได้เลยเราสามารถรื้อแค่ชุดหน้าได้โดยวิธีการก็คือเราจะต้องเปิดชุดสีชุดนี้จะมีน็อต2ตัวอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ขันมันเดี๋ยวขั้นตอนตอนใส่เนี่ย จะทำให้ดู เราก็จะได้เห็นว่าตอนถอดออกมายังไงเข้ายังไง ก็คือจะรื้อชุดสีด้านนี้ด้านหน้าไม่ต้องไปรื้อด้านหลัง ทำแค่ด้านหน้า แต่ทำไมเขาถึงไม่ได้ด้านหลังกันเพราะเขาไม่มีวิธีพลิกแพลง โดยการก็คือต้องไปรื้อตามขั้นตอนมา มันก็ทำให้ยุ่งยากเสียเวลาเรามีเทคนิคก็คือเรามีวิธีการของมัน
ตรงนี้เหมือนต้องกดเข้าไป
มีเขี้ยวอ่ะมีเขี้ยวล็อกอยู่
เหมือนต้องดันย้อนกลับ
เราอย่าเพิ่งยึดน็อตทั้งหมดนะเราจะเข้าให้เข้าล็อกให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยยึดน็อต อย่าเพิ่งยึดอะไรทั้งสิ้นเลย
นี่เหมือนกันพี่
เราต้องสไลด์เข้ามาสไลด์เข้าไปพร้อมกันเหมือนตอนดึงออกมา สไลด์เล็งเขี้ยวก่อนให้มันเรียบร้อยก่อน พวกนี้ละเอียดอ่อนไม่ได้จะต้องเล็งให้เป๊ะแล้วค่อยดัน ขอบขึ้นหมดแล้วนะอันนี้
ครับผม แต่ว่า นวดไทย
นึกว่าใคร
อะไรนุ่มๆเอาอะไรนี่เจอข้างหน้า เข้าแล้วครับเนี่ย เป็น
ไล่ให้ดีว่า มันสนิทไหม ลองดูเอามือสัมผัสดูว่ามันลงพอดีไหม ไล่ก่อน โอเคไหมดูรูน็อตตรงไหมดูสนิทแนบไหม อันนี้ก็คือภาพที่เห็นก็คือเราประกอบเรียบร้อยเสร็จแล้วเป็นรถ PCX 150 เป็นรุ่น เตาแก๊สก็คือเป็นระบบกุญแจบิดเหมือนเตาแก๊สเนี่ยครับ ประกอบโดยช่างณช่างโอ สองคนงมอยู่เป็นชั่วโมงครับ ใช่ไหมช่างนะ
ใช่ครับผม ได้ครับยากนิดหน่อยครับ
ยากนิดหน่อยครับ ไม่นิดหน่อยครับยากเยอะเลยครับบอกเดี๋ยว ก็ ยังไงต้องศึกษากันนิดนึงรถ PCX เนี่ยเป็นชุดสีที่ค่อนข้างจะ ลูกเล่นเยอะก็คือจะเป็นกิ๊บล็อกแทบทั้งหมด มันจะซ่อนตัวน็อตสี่แฉกไว้ด้านในทั้งหมดแทบจะไม่เห็นน็อตเลยเนี่ยเห็นไหม อย่างที่เราเห็นไม่เหมือนพวกเวฟพวกรถทั่วๆไปเวฟมีโอฟีโน่ทั่วๆไปเนี่ยก็คือจะมีน็อตอยู่ข้างนอกให้เราขันได้ง่ายๆแต่ที่ PCX เนี่ยคุณไม่เห็นเลยเห็นไหมคุณเห็นรอยขัน หัวน็อตไหมไม่มีเขาเก็บรายละเอียดให้หมดเลย ฝังอยู่ข้างในหมดครับ เพราะนั้นคุณต้องศึกษาในการถอดประกอบ PCX ให้ได้นะ